ศิลปะสร้างสรรค์ ที่คาดหัวอาชีพ By ครูดาวค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยบุคคลที่ควรรู้จักใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูดาวจะพาเด็กๆมาทำศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดาวจะพาเด็กๆทำที่คาดหัวค่ะ เป็นรูปอาชีพต่างๆนะคะ ครูดาวได้แจกกระดาษเป็นรูปอาชีพต่างๆ ให้เด็กๆกลับบ้านไปแล้วนะคะ แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ กระดาษแผ่นนี้ค่ะเด็กๆ ที่ครูดาวให้เด็กๆไปทุกคนแล้ว แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูดาวใช้หมวกพยาบาลค่ะ เดี๋ยวครูดาวจะทำที่คาดหัวนางพยาบาลนะคะ ก่อนอื่นลำดับแรกเรามาระบายสีก่อนนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูดาวเตรียมมาคือสีไม้ค่ะ เด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ อุปกรณ์ต่อไปของเราที่จะต้องมีวันนี้คือกรรไกรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดตามเส้นปะ เด็กๆเห็นเส้นปะไหมคะ เส้นปะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนี่แหละตัดตามเส้นปะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยประคองเด็กๆตัดค่ะ อย่าตัดเองนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปก็คือแม็กค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำเย็บเป็นที่คาดหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ ค่ะ ครูดาวก็ได้มาแล้วนะคะ หมวกนางพยาบาลค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรในการตัดนะคะ ตัดตามรอยปะเลยค่ะเด็กๆ ค่อยๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะก็ได้ค่ะ ค่ะ เราจะได้เส้นกระดาษตรงๆแบบนี้นะคะ1เส้น เดี๋ยวเรามาตัดอีก นี่ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้หมวกมาแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆ เย็บเลยค่ะ ใช้แม็กค่ะ แม็กกระดาษเข้าหากันเลย นี่ค่ะ กระดาษติดกันแล้ว และเด็กๆก็วัดหัวเด็กๆก่อนนะคะ วัดหัวนักเรียนก่อนให้คุณพ่อคุณแม่วัดหัว แล้วนักเรียนก็แม็กอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่คาดหัวแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาคาดกันเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ ครูดาวก็ได้ที่คาดหัว รูปหมวกนางพยาบาลมาแล้วค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวลองใส่นะคะ นี่ค่ะเด็กๆ ครูดาวเป็นนางพยาบาลแล้วค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้รูปได้หมวกของอาชีพอะไรกันค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูดาวดูด้วยนะคะ แนะนำตัวตัวเองว่าชื่ออะไร แล้วก็บอกอาชีพที่ตัวเองได้ไปค่ะ ส่งมาให้ครูดาวดูด้วยนะคะ ครูดาวรอเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ค่ะ ครูดาวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้ครูดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ